คนถามเราว่าเล่นเกมกลางก็แบบ เราเล่นเกมพาม เอ ไอ สดจำวันเดินมาให้ก็คือมา ไว้คือ คนหาเรามาเล่นเกมไอ ผีไฟ คนทาง เล่นผีไฟเลย คนเหลือก็พาเล่นคนเหลือก็พา คนหนึ่งหนึ่งพาหนึ่งหนึ่ง มุกรับปีศาจ ยาแลนะ สวัสดีการทำเป็นเล่นเกมไอ แม่มด สวัสดีค่ะมันไม่เล่นเกม หัวกะโหลก หัวกะโหลกหัวกะโหลก วันนั้นนะพ่อเนมเกม มีห่วงเลยโอเค ลง เอ็นมาลง อย่าแลร้ายกระดูกมันถึงมาหา สวัสดีครับ เออแทงเออแทงเออแทง เออ แทง แทง
ตั้งขึ้นมานิ้ง
สวัสดีครับเรามาเล่นผีลูกผีพอหมด ผีพอผีพอหมด สวัสดีครับเรามาเล่นพอหมด สวัสดีครับ เราเล่นพาผี วันนี้ละพาเล่นเกมสวัสดีครับเรามาเล่นเกมไอ้ ฟ้าฟ้าฟ้าไข่ฟ้าฟ้าฟ้าไข่
มีแค่อันเดียว
สวัสดีครับ วันนี้พิมพ์ กวกโไปหาหมาอ้วน อ้วน อ้วน กดกับเรามาเล่นผี
มามาเจอคอยสิว่าคอยสิเต้นแล้วเจ้ายู่ข่อยเด้อเพราะว่าเพราะว่าคอยสิบอกว่ายู่เจ้าก็ยู่ข่อยเด้อ
อืม
คอยบอกว่ายู่ยู่ยู่แล้วก็ข่อยจะก็ยู่ยู่
อืม
ถ้าเจ้าบอกว่าเจ้าเจ้าก็เจ้าก็ข่อยก็สิเตะเตะเจ้าค่อยๆเด้อโอเคบ่มามา
อืม บ่ห้าข่อย
อืม
บ่ห้าข่อย
หนู
บ่ห้าข่อย
เอา
หนูเน่งหนูเน่งสวัสดีครับ
แล้วคนที่ตั้งไม่ใช่ล่ะ
มันน้องน้ำมาเล่นหนูเน่งหนูเน่งหนูเน่ง
ข้อยบอกอยู่จะกันอยู่เด้อ
ไอ้หาอ้วน หนูเน่ง เมา พูดทัน
เป็นหยังคะ
สวัสดีครับเรามาเล่นไนโบน้องมาเล่นไนโบ ไอ้หาอ้วน
ยังจังขึ้นมายัง
นี่ อา พี เอ็ม อาร์ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อ๋ออ๋อ